แต่ รถครอบครัวที่คุ้มที่สุดในตอนนี้กับ Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจ 1,499,000 และยังแต่งให้ฟรีทั้งคันเลยค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับน้องพริกแกงอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 วันนี้นะคะ น้องพริกแกงก็อยู่กับตัวนี้เลย Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,585,000 ค่ะ แต่วันนี้นะคะน้องพริกแกงมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลืออยู่เพียง 1,499,000 บาทนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังมาพร้อมกับชุดแต่งเต็มรอบคันเลยค่ะพี่ๆ และน้องพริกแกงนะคะ แต่งอะไรให้กับลูกค้ากันบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องพริกแกงพาไปดูค่ะ เริ่มจาก สีสันของตัวรถค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะ พี่ๆ จะเรียกมันว่าสีอะไรดีคะ สีเทา เทาแลมโบ เทาบุหรี่ แต่น้องพริกแกงเรียกสีมันว่าเทาสุดแท้นะคะ เทาสุดแท้ตรงนี้ก็คือสุดแท้แต่พี่ๆจะเรียกนั่นเองนะคะ ว่าคือสีเทาอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นการ wrap สีพิเศษนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ น้องพริกแกง wrap ให้ฟรีค่ะ และด้านหน้านะคะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ น้องพริกแกงนะคะ มีกระจังหน้าให้พี่ๆเลือกนะคะ มากกว่า 10 แบบเลยนะคะ ไม่ชอบแบบนี้บอกน้องค่ะน้องเปลี่ยนให้ได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ ชื่นชอบสไตล์การแต่งที่เป็นกระจังหน้าวิกเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ม้าเล็กๆ น้อยๆนะคะ สีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะทำให้ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ดูมีมิติดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ 3 ดวงตรงนี้นะคะ เป็นไฟ LED นะคะพี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ตัวไฟที่เป็นสีขาวหรือว่าสีเหลืองนั่นเองค่ะ และก็ในส่วนของสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ พี่ๆก็เลือกได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ว่าอยากได้เป็นสติกเกอร์สีน้ำเงินสีขาวสีแดง หรือว่าอยากได้สีอะไรเพิ่มเติมสีแจ่มแจ่มเจ็บเจ็บก็บอกน้องได้เลยนะคะ น้องจัดให้ตามใจเลยค่ะ แล้วก็อะคริลิกนะคะคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ เพิ่มความโดดเด่นมีมิติให้กับตัวฝากระโปรงหน้ารถนั่นเองค่ะ แล้วก็ ไฟนะคะ ไฟตรงนี้นะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากให้ไฟตรงนี้นะคะ เป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีอื่นๆนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ น้องจัดให้ได้ตามใจทุกอย่างเลยค่ะ ถัดลงมานะคะ ในส่วนของทางด้านล่างนะคะกันชนล่างตรงนี้นะคะ ก็เป็นกันชนของวิกเตอร์นะคะ เป็นการ wrap สีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่เลย แล้วก็ตัดกับสีดำเงานะคะทำให้ตัวรถคันนี้นะคะ ดูหล่อดูเท่ดูสปอร์ตมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ คันนี้นะคะก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ เราไม่ได้ติดทับในตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ยังสามารถใช้งานได้เป็นปกติเลยค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้องพาไปดูทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าด้านข้างมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง ครอบไฟหน้านะคะ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ติดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวของหน้ารถนะคะ ที่เป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับรับกับตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ดูหล่อดูเท่มากๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะพี่ๆขาด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าอยากได้คิ้วล้อทรงแบบนี้นะคะ ที่ออกจะดูแบบเรียบๆราบๆนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นคิ้วล้อทรงไหนนะคะ แจ้งน้องพริกแกงได้เลยค่ะ น้องพริกแกงก็มีคิ้วล้อให้เลือกมากหลากหลายแบบเลยนะคะ และก็ถัดลงมาค่ะในส่วนของแม็กยางนะคะ พี่ๆ ในส่วนของตัวแม็กยางนะคะ ยางเดิมของเขานะคะ ตัว Everest Sport นะคะ เป็นยางขอบ 20 ใช่ไหมคะ คันนี้นะคะลูกค้าก็ยังคงความแม็กเดิมไว้นะคะ ก็คือ 27555 R20 นั่นเองค่ะ เพียงแต่แค่เปลี่ยนในตัวแม็กนะคะ จากเดิมนะคะที่มาจากโรงงานใช่ไหมคะเขาจะเป็นแม็กรุ่นสปอร์ตจะเป็นสีดำเงาทั้งวงใช่ไหมคะ แต่ว่าลูกค้านะคะอยากให้มันดูมีมิติดูโดดเด่นนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นแม็กแบบนี้เลย มันจะตัดเป็นเหลี่ยมๆเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นจุดๆสีโครเมียมแบบนี้นะคะทำให้รถตัวรถนะคะ ดูไม่ทึบจนเกินไปดูแบบมีมิติลูกเล่นเล็กๆ น้อยๆนะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็ตัวยางนะคะก็เป็นยางของ Nitto นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกแบรนด์ได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบรนด์ไหนนะคะ บอกน้องพริกแกงได้เลยค่ะ น้องพริกแกงจัดให้ตามใจเลยค่ะ และก็ด้านข้างนะคะ แน่นอนค่ะ เราจะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ทุกคันต้องมีค่ะพี่ๆเบ้ารองมือจับนะคะ เพราะว่าประโยชน์ของเขานะคะ แบบใช้งานได้จริง ๆ เลย เวลาเราเอามือล้วงแบบนี้นะคะ เครื่องประดับเล็บมือนะคะ ไม่เป็นรอยแน่นอนนะคะ ถ้าเรามีตัวนี้นะคะ และยังเพิ่มความหล่อความโดดเด่นให้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของฟิล์มนะคะ ตัวฟิล์มตรงนี้นะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ ว่าอยากได้ 40 60 80 ชอบความเข้มหรือว่าชอบแบบสบายตานะคะ บอกน้องได้เลยนะคะ น้องพริกแกงก็จัดให้ตามใจเลยค่ะอ๋อแล้วก็ตัวนี้นะคะ Everest Sport นะคะเขาจะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ จับคู่มากับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ 405 แรงบิดนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูภายในนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะ ภายในนะคะ ในส่วนของเบาะคู่หน้านะคะ พี่ๆเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งคนขับและก็ข้างๆคนขับด้วยนะคะ หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วนั่นเองนะคะ หน้าจอกลางคือแบบใหญ่เบิ่มๆเลยนะคะ iPad ย่อมๆเลยก็ว่าได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้แบบไร้สายเลยนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ ง่ายต่อการขับขี่มากๆเลยนะคะ ภายในหรูหราดีไซน์สปอร์ตนะคะ ตรงนี้น้องพริกแกงชื่นชอบมากๆเลยนะคะ เบาะนิ่มนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ขับรถทางไกลนะคะ ไม่มีเมื่อยกันเลยนะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นไฟท้าย signature ไฟท้าย signature อันนี้มาจากโรงงานแล้วนะคะ พี่ๆเห็นหล่อๆแบบนี้นี่คือไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะเขาหล่อออกมาจากโรงงานเลยค่ะพี่ๆแล้วก็ถัดลงมานะคะ เป็นในส่วนของกันชนวิกเตอร์นะคะกันชนท้ายตรงนี้นะคะ ก็ทำสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ wrap สีเดียวกันเลยสีเทานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวท่อนะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกทรงของท่อได้นะคะ หรือว่าอยากให้ท่อค่ะ ตรงนี้เป็นสีโครเมียม หรือว่าสีดำหรือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ฝาท้ายตรงนี้นะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ พี่ๆสำหรับในรุ่น e l s Sport เพิ่มแพ็กเกจนั่นเองนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าให้แล้วนะ กระจังหน้าเดิมน้องก็ถอดคืนให้พี่ๆด้วยนะคะ น้องไม่ได้เก็บไว้นะคะเผื่อแบบเบื่อไม่ได้อยากได้กระจังหน้าอันเดิมแล้วเราอยากกลับไปใช้ของเดิมน้องพริกแกงก็พี่ๆก็เอาไปเปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบสไตล์การแต่งรถแบบนี้นะคะ แล้วอยากแต่งรถนะคะ มีแผนจะใช้รถในช่วงต้นปีหรือว่าปีใหม่นะคะ น้องพริกแกงแนะนำให้พี่ๆนะคะจัดไฟแนนซ์รอไว้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปรอใกล้ๆนะคะ วางแผนการออกรถตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อยากมาชมรถจริงนะคะ หรือทดลองขับนะคะ ก็มาหาน้องพริกแกงได้เลยนะคะ ที่ Ford ราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ ติดต่อหาน้องได้ที่ 092-616-0875 ค่ะ แล้วก็ช่องทางติดต่อนะคะ ตามนี้เลยนะคะ คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหม ส่วนตัวน้องชอบมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในวันหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย